ในช่วงนั้นนะครับญาติโยม ก็จะ ร่วมกันนะครับในการ รับประทานอาหารนะครับที่เป็นอาหารมงคล
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาทำบุญเสาแห้ง
นะครับต่อกิจการพระพุทธศาสนานะครับ
ในรอบหลาย ๆ ปีตักบาตรรอบเช้า รอบห้าปีหกปีพี่น้องนะครับผมกับทำบุญร้านคุณแตงโมแซ่บเวอร์สาขาสามพี่น้อง มาแต่เสาแห้งถ่ายรูปกันเด้อรูป
วันนี้เป็นความโชคดีของพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่น นะครับที่สืบไปนะครับ ไม่มีประมาณนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับ พระเดชคุณหลวงพ่อเป็นประธานอุปถัมภ์มูลนิธิหออภิบาลสงฆ์นะครับโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นของเรานะครับ ซึ่งเป็นสถานที่เข้าถวายให้กับพระท่านนะครับ
คนเยอะมากครับพี่น้องพี่น้องวันนี้
ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับผู้ที่แจ้งความจำนง
สวัสดีครับสวัสดีคนในยูทูบด้วยนะครับ
เข้าถวายทองคำกับหลวงพ่อนะครับคุณชาติชายวงเดือน้
โอ ยนี่แฟนคลับ
นามพลนะครับครอบครัว
ล้นหลามนะครับพี่น้อง
ครับตอนนี้นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจะออกรับบิณฑบาตแล้วนะครับ
นี่ก็
ขอเรียนเชิญ พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับได้ไปตั้งแถวนะครับเตรียมใส่บาตรเลยนะครับ
รอใส่บาตรนะครับผม เอฟซีล้นหลาม มาวันนี้นะครับ นี่ก็เป็นงานของพี่แตงโมเซฟ
ประธานสงฆ์ที่นำพระภิกษุสงฆ์ออกรับบิณฑบาตในวันนี้นะครับโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระราชภาวนาวชิรากร หรือหลวงพ่ออินทวายสาธุสโป ครับก็ขออนุญาตได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านที่เตรียมใส่บาตรในขณะนี้นะครับ ขอความกรุณาได้ถอดรองเท้าให้เรียบร้อยนะครับเพื่อเป็นการให้ความเคารพต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์นะครับ เพราะว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเวลาออกรับบิณฑบาตนั้นท่านเดินเท้าเปล่าถ้าเราสวมรองเท้าหรือเดินบนรองเท้าอยู่ก็แสดงว่าเราอยู่สูงกว่าท่านนะครับเป็นการไม่แสดงความเคารพนะครับต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านฉันภัตตาหารเพียงมื้อเดียวนะครับในวันเดียวนะครับ เพราะในระหว่างที่ ท่านฉันภัตตาหารนะครับในช่วงนั้นนะครับญาติโยม ก็จะ ร่วมกันนะครับในการ รับประทานอาหารนะครับที่เป็นอาหารที่ว่านะครับ ซึ่งจะไม่เป็นการรบกวนพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ
กินไปเดือนบอก กินได้ไหม ซิมเมืองฉบับ พอใส่ไปแล้วเนาะ
ท่านที่ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครบแล้ว
อะไร
สามารถ
หิว
ครบแล้วมันเหลือพี่น้องก็เลย
ที่จะเข้ามาพักรอนะครับ
ก็เลยซิมซะหน่อย
หิว
รอ
หิวแล้วบ่
เพราะเพราะว่าอัน
เตรียมไว้
ก็จะได้อยู่ดีมีแฮง
เข้ามาด้านในนะครับ
อีหลีฮะอยู่ดีมีแฮงของมงคล
ถ้าเป็นด้านใน
เพราะว่าหิว
ในพิธีนะครับก็จะเป็นนั่งพื้นนะครับ
รอใส่หลวงพ่ออีกรอบหนึ่งนะสุดท้ายนะไม่ได้ภาพเลย
เป็น เศษพื้นถ้าหากว่าท่านใดไม่สะดวกนั่งพื้น
มาฟินแลนด์ด้วยเดี๋ยวรอสุดท้าย
นะครับก็สามารถที่จะนั่งเก้าอี้ถ้าทาง
ข้างในก็ได้ค่ะ ข้างในตรงนู้นก็ได้
เจ้าภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับจากนี้ไปนะครับจะได้เข้าสู่พิธีการในการประกอบพิธีในภาคเช้านะครับนับตั้งแต่การร่วมกันไหว้พระรับศีลนะครับพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์และก็ถวายพระทหารเช้านะครับ กับกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ ปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห
มันยิ่งหากินไก่
ขอบคุณครับถือว่าทุกท่านนะครับได้ร่วมถวายอำนวยความสะดวกนะครับเป็นการ วาง ก็จะเป็นอาหารบุฟเฟ่ต่อไปนะครับแต่ว่าเราจะให้ ตักในช่วงที่ครู ครับลูกศิษย์ครูบาอาจารย์นะครับยกเครื่องไทยธรรม นะครับ
วันนี้อิ่มบุญมากนะฮะโอ้ยประเคนอาหาร แบบอลังการงานสร้างญาติโยม แบบเขาเรียกว่าศรัทธาแบบเยอะมาก เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สายบุญนะจ๊ะ